ดีทุกคน สวัสดีเบิดเบิดสุผู้สุคน สบายดีตอน เอ่อ <coughs> บ่ายๆแล้วกันนะพี่น้อง โอ้ฮ้อน เห็นเขาเจ้าโพสต์ว่าได้เห็ดปวก เห็นหล้าซอยโพสต์พี่น้อง เห็นหมู่บ่าวเอื้อนี่แหละ เรียนรุ่นเดียวกันเนาะ เพิ่นโพสต์ลงว่าเห็ดปวกออก เพิ่นได้สี่กะต่า ไปสี่คนได้สี่กะต่านะ ความหมาย ก็เลยว่าสิมาส่องเบิ่งอยู่หน้าวัดพี่น้อง ว่าเฮาสิหมานบ่ เบิดสุผู้สุคน มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าบ่าวเอื้อสิหมานเห็ดปวกบ่เนาะ รอบนี้ก็ได้ มื้อเช้านี่ก็ไปขายถั่วขายแตงอยู่ อ่า ฮ้านแม่น้องเลี้ยงเนาะ พอดีแม่น้องเลี้ยงบอกว่า โอ้ เธอเฮ็ดมัดใหญ่พอดี อ่า ฉันก็เอาเข้าตู้เลย นางบอกว่าจั่งซี้ ก็มื้ออื่นก็สิลงไปบ้านตุ้ยๆพี่น้อง แต่ก็มีทาง อ่า เขาเจ้าแชทมาว่า เก็บมาให้แหน่ เขาเจ้าสิเอาประมาณสามร้อยเนาะ แต่ว่าถั่วแตงบ่าวเอื้ออาจจะบ่ได้หลาย โอ้ เสียง โอ้ย ไปเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง อย่าเว้าหลายใหญ่ห่าง ไปเบิ่งเห็ดก่อน อันนี้ก็มีแต่เสื้อเนาะ โอ้ย มาจอบยามใดก็คือบ่เห็นจักเทื่อ มันมานึกว่าจักบาท ในที่แห่งนี้นะ เมื่อก่อนนะมันเคยออกเด้อพี่น้อง บ่าวเอื้อเคยมาเก็บกับเจ๊คำ แต่ว่าปีนี้ทำไมมันไม่ออกอะ มิดชีลีเลย อ่ะ ไปเจาะเบิ่งอีกก่อน ดอกอันนี้นะ กำลังเริ่มบาน ดอกอิหยังเกาะ ทางไทยนะเห็นเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดอะไรอยู่ นี่ ไปแช่ใส่ข้าว นี่ ป๊าด เต็มไปหมดเลย แต่ว่าบ้านบ่าวเอื้อบ่กินเนาะ นี่ๆๆๆ ดอกอะไรเกาะ เราไม่กินนะคะทุกคน แต่ว่าทางไทยเห็นเขาเจ้าเอาไปทำแช่ใส่ข้าว เห็นในช่องใหญ่ ยูทูบเบอร์ใหญ่ทางไทยเนาะ เขาเจ้าเอาไปแช่ใส่ข้าว แต่ว่าเราไม่เคยกินอ่ะ เราก็เลยไม่เอา ดอก ดอกดินบ่ หรือดอกอะไรสักอย่างนี่แหละ ป๊าด ผู้แฮงหลายพี่น้อง ปู๊ ปุ๊บ หลายอีหลีเหรอ แล้วจะไปทำยังไงกินล่ะ ก็เห็นแต่เขาเจ้าลงในคลิปเนาะ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ดูดิ ปู๊ แม่นเบิดเลย กำลังบาน ดอกดิน ดอกอะไรสักอย่างนี่แหละเพิ่นเอิ้น หรือดอกข้าวก่ำบุ ข้อยหาแต่ดอกเห็ดนะคะตอนนี้ นึกว่าแม่นเห็ดกะบ่แม่นจ้อย หลายโพดโพเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ได้เอาดอก จนลายตา กำลัง กำลังตุ่มๆนะนี่ อยากให้เห็ดเดี๋ยวนี้เด้ คันเห็ดออกนั่นนี่คือสิม่วนเนาะพี่น้อง เลาะกะเลาะอยู่ในแคม แคมคอกหมูเขาเจ้านี่ล่ะพี่น้อง ไปผู้เดียว เลาะผู้เดียว มาผู้เดียวเนาะ นี่ก็เป็นตาออกอยู่เนาะ แต่ก็มืดมืดพี่น้องเอ้ย สิเห็นเห็ดอยู่บ่บุ ป่ามืดป่าทึบเนาะ คันมันบ่บานนี่คือบ่เห็นเด้อจ้ะ สำหรับเห็ดปวกในป่านี้เนี่ย มันมืด มันทึบ หมุนไปก่อนพี่น้อง ถือว่าเลาะป่าชมสวนชมไม้ชมตอกไปแล้วกันพี่น้อง ว่าเราจะเจอไหม ลุ้นไปนำกัน ขออ้อให้แหน่กว่าจักบาด โอ้ย ฮ้อนเด้ ไปเลาะอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทุกคนจะตาลายเอา คำข้าวพี่น้อง เคยเห็นบ่ นี่ เป็นดอกไม้ป่าเนาะ ทางบ้านบ่าวเอื้อสิเอิ้นดอกคำข้าว มันจะดอกคล้ายๆกับกุลูนางอั้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นดอกเล็กนะ นี่ ได้อีกดอกหนึ่ง ไป ย่างต่อพี่น้องเอ้ย ฮอดโศก ฮอดป่า ฮอดเหว <laughs> นี่ล่ะ อันนี้จะเป็นฮ่องน้ำคำเนาะ สมัยแต่ก่อน ตัวนี้สิเป็นน้ำคำที่มันออกมา แต่คุมื้อนี้กะ อ่า น้ำคำนั่นยามแล้งนะ มีบ่ บ่มีเนาะ มีแต่ยามฝนน่ะมี แต่ยาม ยามเดือนสี่เดือนห้า แต่ว่าแต่ก่อนนั่น คือน้ำในนี่จะเป็นน้ำออกบ่อ ป๊าด ปลา ปี๊บ กำลังยืดๆ ปี๊บ อุ้ย หลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นหมู่เลย เห็นอยู่บ่ล่ะ สะท้อนแสง ย่านบ่เห็นอยู่ หลายแฮง เป็นคล้ายๆน้ำสางนะนี่ น้ำออกบ่อ แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วน้ำคำ จืดจางหายไปหมดแล้ว โอ้ย คิดฮอดจักหน่อยก็ขุดกบขุดเขียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยมาหาขุดกบขุดเขียดนำหมู่นี้เนาะ อืม ปลา น้ำหิน น้ำหลืบหิน โอ้ ปลาซิวหลายดีเด้นี่ นี่ ยุบยับยุบยับอยู่ ไป เลาะเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย หมานบ่หมานหรือแนวใดก็จั่งค่อยเมือ เข้าป่าผู้เดียวพระเจ้าพาว่า แต่ก็บ่ได้ไปเลิกดอกพี่น้อง บ่ได้ไปไกลด้วย อยู่แถวบริเวณ เอ่อ แคมๆบ้านนี่แหละพี่น้อง ข้างสวนมันบ่อแป๊บไปทางพุ้นเนาะ สวนมันบ่อแป๊บสิไปทางพี้ แต่ว่าจักสิฮอดสวนมันบ่อแป๊บหรือบ่ หรือว่าสิเลาะอีกแถวเขตนี้แล้วก็สิอ้อมเกี่ยวขึ้นเนาะ เทื่อว่าหมานเห็ดปวกจักหมู่จักใด เขาเจ้าน่ะได้ บัดข่อยคือบ่ได้พี่น้อง อุกเด้ ช่วงนี้พี่น้อง อิหยังก็เริ่มออกเนาะ แบบว่าเห็ดก็ออก มื้อเช้านี่ก็สาวลอยไปหาเห็ด ก็ได้พอได้แกง แล้วก็มันเอย อะไรเอย แบบซี้ ก็อาจสิเห็นเข้าป่าบ่อย หรือว่าอยู่ในสวนผักสวนแตงดูก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับเด้อ ช่วงนี้บ่าวเอื้อก็สิสู้ซนจักหน่อย เพราะว่าข้าวยากหมากแพง อะไรมันก็ไอ้นี่นิดนึง ก็อาจจะหาขายของอะไรด้วยไปด้วยเนาะ ขายของไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง ไปเล่นกับเพื่อนบ้าง แล้วก็ไปหาเครื่องของขายบ้างเนาะ เฮาก็พอเอาชีวิตตัวเองรอด หาเงินคนเดียว พอได้กุ้มปากกุ้มท้องตัวเองก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ สิเลยสิว่า โอ้ย อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย เงินคำมันสิมาแต่ไสเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยบัดเฒ่าไป ไปเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ บ่มีเงินไปหาหมออีกนี่ หมดกันเลยนะ คือมาแดดแท้ล่ะ อุ้ย ฮอดสวนมันบ่แป๊บเฉย สวนมันแป๊บซี่ พี่น้อง เบิ่งมันบ่แป๊บกัน พอดีเพิ่นปลูก ผู้ใดปลูกมันก็น่าสิได้เงินอยู่เด้อพี่น้องปีนี้ เพราะว่ามันน่ะ บางคนก็ตาย บางคนก็งาม แต่ของบ่าวแป๊บมันคือเป็น มันเป็นดิน ดินทราย มันบ่ค่อยงามเนาะ เจอห่านใหญ่ ป๊าด นี่พี่น้อง ตัวห่าน ถ้าโดนเข้าไปนี่นะ มีพิษด้วยเด้อ จะเจ็บแสบนะไอ้ตัวนี้เนี่ย เนี่ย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  ไปดีกว่าเรา เด้พี่น้อง เห็นบ่ มันเป๊ปซี่ บ่แป๊บสาวันนั่นเอง บ่ค่อยงามเนาะ หรือว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่หรืออะไรก็บ่ฮู้ ถ้าเขาถ้ามันงามมันก็ต้องประมาณเพียงเอวแล้ว อันนี้ยังไม่เพียงเอวเลย เลาะก่อนพี่น้องเอ้ย เว้าหลายหลาย ดอกไม้ป่าธรรมชาติ นู่นน่ะก็ตอบพึกๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ซาหมู่ละซาได้ซาดีซาเจ้าของเราบ่ได้พอดอก จะได้อวยกลับแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว สามโมงสี่โมงแล้วมั้งนี่ จะได้เมื่อแล้วนะฮะ ท่านี้ก็บ่ออก มีแต่ดอกดินนี่แล้วหลายแท้ๆ ไม่มีสักกระดอกเลยเห็ดปวกอะ อย่างราคาต่อแต่ อันนี้มันจะดอกมันจะม่วงนะ แต่ตรงนั้นมันจะ ไม่ม่วงเท่าไหร่ มันอยู่ในโฮม ไป กลับแล้วทุกคน โอเคเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้เบื่อสิขอเก็บภาพบรรยากาศเลาะป่าเลาะดงส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง เมื่อย เลาะป่ากับบ่หมาน ไปแล้ว เมื่อยแฮง